เซนครับ Official
ไม่นะ
ยะนี่เจ๋วกว่าเยอะ
แกะเล่นบูมแมลง
เฮ้ยลุงเดี๋ยวลุงลุงลุงไอ้เหี้ยเนี่ยแต่ว่าจะได้เป็นแบบว่าแบบเป็นเด็กหนุ่มอ่ะ
ตอนแกะเล่นบูมแมลงเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ลูฟี่เลยสัส
ไอ้เต้าแกะโง่
ใส่ตามมา
ใครเห็นใครเล่นแกะเล่นบูมแมลง
เมื่อกี้เห็นหน้า
คาคาชิ
บ้าบอนี่ไอการเล่น
เขามีแต่เบียวคุยะนี่เคียวคุยะ
ใช่หรอ
ใช่
ไม่เชื่อ
เนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมการมันโยนออกมา
ไม่เชื่อ
เห็นไหม
ไม่เชื่อ
คุณเคียว
ฮะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มัน skin เท่อย่างวะ
เนี่ยคุณแซม
คุณเคียวยาน
คุณการเขาเล่นบูมแมลงแหละผมฟ้อง
ฮะ
เคียวยาน
เอ้ยใครพาผ่าผมฟ้องอะ
ใครไม่พอใครใครไม่พอใจใครไม่พอใจ
เคียวยาน เคียวยานหาแมปโซโซไซตี้
ไอ้นี่กันไอ้นี่กันมา
แบบตัวโซซตี้มัน
ใช่
มัน
ไอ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 ้ก้าใช้ skin นี้ก่อนที่ตกไปให้ล่าสุดแล้วก็ปิดเพลงด้วยจะเปิดไมค์อ่ะ
จริงนะเคียวยานช่วยหาหน่อยโซโซไซตี้
เออไม่ต้องพูดหน่อยโอเคลืมไปใส่ skin นั้น
อ่ามันมีปะวะ
น่าจะมีนะแมปโซโซไซตี้
อ่า ใครสามารถแปลงร่างได้บ้างตอนนี้ขอคนหนึ่งไอดีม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 ดีมอยู่ไหนเอ้ยกามึงรีเมค
อ่า
skin เหรอมึงใช้ skin เดิมก่อนนะไอไอดีมอยู่ไหนไอดีม
ดีเมย
ดีมคุง
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไอดีม
<laughs>
ไอดีมใช้ skin นี่
เฮ้ยมีมีเคียวยะคุงมีมีมี
ไอดีมไอดีมใช้ skin นั่นหน่อยดีม skin ไอเห็นสีตัวดำๆมาที่ไม่ให้ไปอ่ะ
พี่เฟิร์สขึ้นด้วย
โอเค
พี่เฟิร์สขึ้นหน่อย
อันไหนพี่ อ๋อ
เฮ้ยเคียวยาน
ฮะ
นี่ไงมีแล้วเนี่ยนั่งดูอยู่เนี่ยเฮ้ยเหมือนอยู่แบบทำมาดีเนียนดีเหมือนเหมือนเหมือน
อุ้ย โอ้
นี่มันโซโซไซตี้เนี่ย
โซซตี้มันโคตรใหญ่เลยนะ
ใช่ถ้าเอาตามสเกลจริงใหญ่มากแต่ถ้าเอาเอาตัวเอาแค่ตัวเมืองก็พอละ
ว้าว
โคตรเท่
ไหนมาใครขี่มังกรไหนเกลเอาไป
<laughs>
ไอ้การใช้ skin เดิมก่อนดิ
คือน้องต้องอยู่ใช่ไหมพี่แซม
skin skin ชุดดำ skin ชุดดำทุกคน skin ชุดดำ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 
น้องเปลี่ยนตั้งนานแล้วเหลือแค่พี่แซมอ่ะพี่แซมไม่เปลี่ยนนะ
ฮัลโหลครับ
ไอการ พี่เปลี่ยนแล้วทำไมครับฟิว
พี่แซมเปลี่ยน
มีมีปรับสเกลตัวเองเป็นร้อยห้าสิบทุกอย่างหน่อย
จอไหนนะ
เฮ้ยมัน skin เหมือน เอ ดี โอ เลยนะพูดถึง
ใช่
นี่นี่มันขี้ตูดแบบใส่หูสีดำแล้วไม่เห็นหน้า
เดี๋ยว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 
อะ กูพูดกูพูดอะไรผิดผมบอกกูพูดอะไรผิดอุ้ย
คุณคุณไม่เท่
เอาเย็นแม่
<laughs>
อุ้ยทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
Action
โอ้
แม่
เออช้าเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เงี้ยเอากระทะออก
แม่
เอา
ด้วยดิมเอากระทะออกจากข้างหลังด้วย
ก็ สักแป๊บนึงนะเดี๋ยว
เอากระทะออกจากข้างหลังดิมคุงเอากระทะออกจากข้างหลัง
คลิปยัง
ทำไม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 ได้ซีกูเหลืออยู่มันมันเหลือหนึ่งกิกป่ะใครทำอะไรได้ซีกูนะ
ออกแล้วเหรอ
พี่แซมคนเดียวนั่นแหละ
อ๋อทำไมได้ซีกูเหลือหนึ่งกิกเหรอว่าทำไมมันอะไรเหลือแค่กิกเดียวทำไมน้อยจัง
คุณแซมไปกล้าคุณแซมไปกล้าเป็นอะไรไม่รู้ไอ้กามันโยกหัว
เฮ้ยเล่นไร
ถ้ามันโปร
มันเป็นอะไรไม่รู้ บ้าน่ะ
ทำไมได้ซีผมเหลือ
แกเป็นอะไร
ผมเหลือแค่นี้เหลือแค่กิกเดียวอ่ะมันก็จะอ่านที่อะไรเอาที่อะไรบ้างเนี่ย นั่นย้ายไฟล์ก่อนละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเจอแกะพ่นไฟ ขาโทษอ้าว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยมีคนทำร้าย ทำร้ายร่างกาย
โลกเวทมนต์ แกอะไรพ่นไฟได้ปะ
ผีบ้า มีผีบ้า
คุณนะคุณต้องดูคุณดูจำท่าซาสึเกะได้ที่มันแบบปล่อยไฟออกจากปากขาโชกมันมีไฟออก
อะไรเป็นอะไรวะ
อ๋อจำได้
โอ้ย
มันพูดมันพูด
กระทุ่ง
ขาโชก
กระทง
อยากหั่นแกะเป็นสอง
มัน มัน
action
ท่อนอ่ะ
มามาน่าถ่ายฉากนี้ก่อนไอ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 ตุ๊ก
โอ้โห
ไอ้ตรง
ทุกคนทุกคนทุกคนหลบทุกคนหลบทุกคนหลบ
ฮะอยู่ไหนอะต้องยืนตรงไหน
ทุกคนออกจากที่นี่
บินไปเลยอะ เกมหมดสามแล้วกัน
ไอดีมานี่ ดีมีไหนดีมานี่ดีมีนี่ ดีมเอาเอาอะไรออกจากข้างหลังดิเอาอะไรมาแทนข้างหลังสล็อตแรกหน่อย
เอาอะไรเป็นสล็อตแรกอะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระทะกระทะ
เอาหนังสือ เอาหนังสือก็ได้มั้ง
กระทะมันบั๊กอยู่
ไม่
ไอ้ยากยากยากอะไร
มันไม่มีกระ
ไม่มัน
บล็อกอะไรยากบล็อก
มันมันบั๊กอยู่อ่ะมึงต้องเอาอะไรมาไว้บล็อก
อุ้ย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 
นั่นหนึ่ง โอเค มา เดี๋ยวมันเดินมานะ
ทำไมคอหักอย่างนั้นวะ
เออถ่ายเขาถ่ายถ่าย
ค้างอ่ะ
เงียบเงียบ
ค้างอ่ะ
เงียบ
ไม่ผมค้าง
ค้างอะไรหนา
เดินไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้บทเองมึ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 งอยู่นิ่งนี่
เอาแซมบทแรกเริ่มเลยป่ะ
อ่ะยืนนิ่งไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนพี่พี่ลองใช้ไฟนะ เออไม่เอาไม่เอาไม่มีไม่มีคึมกว่า ไม่เป็นมา เดี๋ยวพูดนะเฮ้เจ้าหนูเข้ามานี่สิไม่ใช่ไม่ใช่
จะพาไปดูกล้องดี
เดี๋ยวดีถามนะว่าแกเป็นใครทำไมถึงมาที่นี่ เอ้ยไม่ใช่เออเดี๋ยวกูต้องพูดเนี่ยเพราะมันเป็นยมยมทูต สาม ตัวเงียบ สามสองหนึ่ง action แกเป็นใครทำไมถึงมาที่เออไม่ติดฟันติดฟันเมื่อกี้
ต้องมองพี่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องมองกะ สามสองหนึ่ง action แกเป็นใครทำไมถึงมาที่นี่ไอ้ก้าเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดินมาเลยนะ เดี๋ยวนึง
เดินไปไหน
มึงเดินตรงไปนี่อย่าถามเยอะไอ้เก สามสองหนึ่งเดินตรงไปหายกะไอ้ดีมอ่ะนี่เด้อ
ตรงไหนอ่ะ โอเค ต้องหยุดไหมอ่ะ
สามสองหนึ่ง action กูว่าคลิปเดี๋ยวนะตัวกูว่ามันตัดแน่เลยนะดูแบบ โอเคไม่ตัดไม่ตัดมามา เดินไปเลยนะ เดินไอ้ไอ้ก้าเดินตรงไปเลยเดินไปข้างหน้าดีมาสามสองหนึ่ง action โอเคโอเค ทำไมถึงไม่ตอบข้าล่ะสามสองหนึ่งกูพูด สามสองหนึ่ง action ไอ้ดีมพยักหน้าก็ดีนะ สามสองหนึ่ง action ทำไมเจ้าถึงไม่ตอบข้าล่ะ ก็ไม่ต้องตอบไหม เงียบเลยสามสองหนึ่ง action ไอ้ที่นี่มาเป็นคนใบ้ โอ้เจ้าพูดไม่ได้นี่เอง สามสองหนึ่ง action พยักหัวได้ดิม action โอ้เจ้าพูดไม่ได้นี่เอง สามสองหนึ่ง action ข้าได้ดูนิมิตของเจ้าแล้ว เจ้านี่มันน่าเศร้าเหลือเกินนะเจ้าหนุ่ม เจ้ามีความสุขไหม พญานาคนะไอไอมึงชื่ออะไรไอตุ๊กพญานาคนะสามสองหนึ่งเออ render distance โอเคพญานาคนะ สามสองหนึ่งหนึ่ง สามไม่เอาทางนู้นดีกว่า สามสองหนึ่ง action เออเดี๋ยวดีบอกว่า ข้ามอบให้ข้ามอบวันนี้แก่ข้ามอบให้ข้ามอบคาถาวิเศษแก่เจ้าเออเอานี่ไป
ผมต้องพูดเหรอ
ไม่ครูพูดลืม
อ๋อ
แล้วก็ให้มันนะ สามสองหนึ่ง action รับนี่ไปสิ มันคือคาถาวิเศษนะฉันให้แก่เจ้า ไอ้ก้าวิ่งมารับเดี๋ยว ก้ากำลังวิ่งมารับนะ เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมาเข้ามารับ แล้วก็ไอ้ก้า game mode ศูนย์ เออ ก้าแบบเออกำลังกำลังวิ่งมารับเดี๋ยวกูจะ cut เลยอย่าไปอย่าเพิ่งนะขอ action บนแล้วรอหนึ่งวิแล้วก็เขาเดินมาเดินมาอีกนิดนึงเดินมาหน้าหน่อย สาม สองหนึ่ง action โอเคหยุดหยุดหยุด วางไอ้นั่นนั่นแหละโอเคแล้วก็ ข้าล้อเล่นนะแล้วก็ มึงก็ตายเดี๋ยวนะอ่าไอปีศาจ ไอยมทูตเอากระทานนี้ไปอันหนึ่ง แล้วก็แล้วก็ใส่ก้าเลยไฟอ่ะไอ้ก้าเกมหมดหนึ่งไว้นั่นเดี๋ยวตาย
คลิกซ้ายเลยใช่ไหมพี่
เออใช่กระทาแรกเลย ไอ้ก้าก้ามองพื้น สาม เดี๋ยวค่อยค่อยชักค่อยชักกระทาออกมา เก็บมันโอเคแล้วก็ข้าวเราเล่นอ่ะแล้วก็พ่นใส่มันเลย คลิกซ้ายหนึ่งทีนี่ไอ้ดีมคลิกซ้ายหนึ่งที คลิกซ้ายหนึ่งทีโอเค มองหาก้า สามสองหนึ่ง action <laughs> ข้าล้อเล่นอ่ะ เออคลิกคลิกขวาสิ ลืมบอก เอามาเอามา สามสองหนึ่ง action เฮ้ยเจ้านี่มันซื่อบื้อจริงนะเนี่ยข้าล้อเล่นอ่ะ ตายซะ พ่นพ่นจะยาวเลยพ่นจะยาวเลย
อ๋อโอเคพี่
สามสองหนึ่ง action เฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์โง่เอ้ยเจ้านี่มันซื่อบื้อเหลือเกินตายซะ cut
มันตายแล้วมันตายแล้ว
พอไหม พอแล้วสวัสดี ไอ้ก้ากลับไปเป็น skin ไอ้ตัวแดงๆ ไอ้ดีมปรับเป็นตัวเองเลยดีมคุงที่เป็นปีศาจแล้วก็มีปีกแล้วก็ชยะมันเป็นแกะทุกคนมานี่ไอ้กามานี่ปลามานี่โอเค
แม
เดี๋ยว่อ้า อ๋อไอ้แก่ไปแล้ววะ
เดี๋ยวไฟเผาอ่ะ
เดี๋ยวเคยะพูดว่าเดี๋ยวเคยะเป็นโยนีนะเคยะพูดว่าเอ่อเรื่อง เรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ย มามาเคยะไหนเคยะอยู่นี่
ข้ากำลังตามหาน้องชายชื่อยาสุโอะ
ใช่แล้วโยนี้เคยะยืนนี่เอ้ยเคยะไอ้ก้ายืนนี่
บ้าอะไร
I stop fuck and stop noob and jiggy guy so like a room อยู่นี่ แล้วก็เวลาเคยะพูดมึงก็อยากหน้าด้วยนะเคยะไอ้นี่เกมหมดสามก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปไอ้ก้าเดี๋ยวไปหันหน้ามา ไม่ต้องถือกระทาเอากระทาเก็บไว้ในตัว ห้ามไปตอนแรกโอเค ไอ้ก้าเดี๋ยวเวลาเกียร์พูดมึงพยักหน้าด้วยนะเข้าใจไหม ไอ้ก้ามานี่ไอ้ก้ามานี่
โอ้เฮ้ยกล้าพยักหน้า แน่เออไม่ได้
ไอ้ก้าอ่ะ เกียร์ไม่ดังมากเลยเดี๋ยวผมเรียกแป๊บพูดฟังอะไรโอเคโอเคโอเค มาเกียร์พูดดิ
รู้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 
ไอ้ก้าไปพยักหน้าเอาดูดิเกียร์พูดไม่พยักหน้าเออ
จริงจริงจริงไม่ได้เนี่ยไม่ผ่านแล้วนะครับ
เนี่ยเกียร์เดี๋ยวพอเราพูดเสร็จแล้วก็พอเราเราจบประโยคเสร็จแล้วก็พอตามน้ำเสร็จใช่ไหมเกียร์พูดว่า
จริงๆอาจจะ
งั้นเอางี้ทุกคนมาพักกันก่อนตามข้ามาแล้วก็คุณ ตามฉันมาแล้วก็ไอ้ไอ้ก้าเห็นตรงนั้นไหมหลังหลังหมาป่ามันจะมีพื้นที่
โทษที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 
สโล สโล
น้องแกะสโลนี่
สโล สโลดาวว้า
<laughs>
วเดินไม่ได้
อยากฆ่าแกะอะเอาเอาฆ่ามันให้ตายเลย
อยู่ ไม่ข่าวไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นอมตะยังไงล่ะเออ
รอการมา แกตาย
เจ้าเหรอได้ตายไปแล้ว
ไอ้ก้า ไอ้ก้ามึงเห็นไหมตรงนู้นอ่ะหลังหมาป่าเห็นปะ หรือจอดิ นู่นแล้วหลังหมาป่าคือเวลาเคลียร์บอกว่าไปพักตามตามข้ามาแล้วมึงเดินไปหลังหมาป่านะ โอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ต่อย
โอ้หรือเอ้าแกมันจะมา
โอ้ย
ได้
เฮ้เจ้าหนูเข้ามานี่สิ
แกแกสู้แกสู้แกสู้
จะพาไปดูของดี
ฆ่าแกะ เราจะทำ
แกสู้
ที่ตรงนั้น
อาหารแกะ
เอ้า
ไหนวะ
ไอ้กามายัง
บูมแมลงหาย
อยู่กู